ขึ้นรถไฟจากบางซื่อจะไปสุไหงโกลก ปรากฏว่าระหว่างทางเกิดไม่สบายนะคะ ล้มลงแล้วเสียชีวิต เพราะว่าเสียชีวิตจากเบาหวาน แต่พอตรวจคัดกรองปรากฏว่าติดเชื้อโควิด -19 เอาละสิทีนี้ตกลงเป็นยังไงกันแน่ เพราะก่อนหน้านั้นวัดไข้แล้วลุงไม่มีไข้
อืม
รายละเอียดนะคะ เปิดเผยโดยทางคุณถากูลอินทรชมผอ.ฝ่ายปฏิบัติการเดินรถของการรถไฟแห่งประเทศไทย บอกว่าจากการชันสูตรเบื้องต้น คุณหมอสันนิษฐานว่าคุณลุงคนดังกล่าวเนี่ยเสียชีวิตจากโรคเบาหวานนะคะ ซึ่งมีโรคประจำตัวอยู่ แต่จากการตรวจคัดกรองพบว่าชายคนดังกล่าวติดเชื้อโควิด -19 โดยกระทรวงสาธารณสุขจะแจ้งผลอย่างเป็นทางการอีกครั้ง เบื้องต้นการรถไฟก็สั่งการให้มีการกักตัว 14 วันนะคะ และรอตรวจคัดกรองสำหรับเจ้าหน้าที่ที่สัมผัสใกล้ชิดกับผู้ป่วย ไม่ว่าจะเป็นพนักงานรถนอน พนักงานขายตั๋วที่สถานีบางซื่อ และตำรวจรถไฟ แล้วก็สั่งให้นำขบวนดังกล่าวนั้นนำรถขบวนนั้นไปกักไว้ 2 วันเพื่อพ่นยาฆ่าเชื้อ อบฆ่าเชื้อ แล้วเครื่องนอนหมอนผ้าห่มผ้าปูเตียงต่างๆ เอาไปฆ่าเชื้อให้หมดแล้วนะคะสำหรับชายคนดังกล่าวได้เดินทางไปซื้อตั๋วรถไฟ เวลาประมาณ 10 นาฬิกาของวันที่ 29 มีนาคมที่สถานีบางซื่อ เพื่อจะเดินทางไปยังอำเภอสุไหงโกลก ก็มาขึ้นรถ 30 มีนาคม ได้โดยสารตู้ที่ 4 ทราบว่าภายหลังเนี่ยพอนั่งมาเรื่อยๆ มาถึงสถานีหัวหินเนี่ยเกิดไม่สบายแล้วอาเจียน
ครับ อืม
ตอนนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็มาตรวจดูมีไข้หรือเปล่าก็วัดไข้ ปรากฏ 36 องศาคุณเทค
โอ้
ก็คือไม่มีไข้นะสิ
เหมือนปกติครับ
ใช่ ก็เลยแนะนำบอกว่าเอาอย่างนี้พักก่อนไหม พักให้ร่างกายดีขึ้นก่อนแล้วค่อยเดินทางต่อ แต่คุณลุงยืนยันว่าจะไปต่อให้ถึงปลายทาง แล้วระหว่างทางที่กำลังเดินทางอยู่นั้นเนี่ยนะคะ แกลุกไปเข้าห้องน้ำ
ครับ
แล้วปรากฏว่าพอกลับมาล้มลงเสียชีวิตที่หน้าห้องน้ำบนรถไฟค่ะเบื้องต้นเพื่อความปลอดภัยนะคะ
อืม
ทางสาธารณสุขจังหวัดสงขลาก็เลยออกหนังสือด่วนถึงผู้ปฏิบัติงานประจำรถไฟขบวนดังกล่าวนั้นโดยบอกว่าผู้ที่ปฏิบัติงานประจำขบวนรถไฟนั้นเนี่ยกักตัวเองที่บ้านเลย 14 วัน เพราะอาจจะมีความเสี่ยงสัมผัสกับเชื้อ และเป็นการป้องกันการแพร่กระจาย ถ้าหากพนักงานป่วยเนี่ยขอให้ไปหาหมอทันที การรถไฟก็ได้มีคำสั่งให้เจ้าหน้าที่ที่สัมผัสกับผู้เสียชีวิตนะคะ ให้หยุดงานทันทีเลย ซึ่งพบว่าผู้โดยสารขบวนดังกล่าวเนี่ยนอกจากเจ้าหน้าที่แล้วมีผู้โดยสารที่ใกล้ชิดกับผู้ตายทั้งหมด 16 คนค่ะ
ไปดูที่อุดรธานีนะครับจากกรณีที่ตำรวจได้ไปจับกุมร้านเหล้าร้านหนึ่งที่เหมือนกับว่าฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินคือเปิดจำหน่ายคือเขาผิดฐานนี้แต่ว่าวันนี้เนี่ยเขามีการโพสต์ Facebook นะครับยาวเหยียดกว่า1หน้ากระดาษครับชี้แจงเรื่องนี้บอกว่าไม่ได้เปิดร้านเหล้ากินกันนะครับแต่ว่าเป็นการมาสังสรรค์ของเพื่อนเนื่องจากอยู่บ้านกักตัวกันหลายวันแล้วเหงาก็เลยเดินถือเหล้าเนี่ยจากบ้านแต่ละคนมาแล้วก็มานั่งกินพูดคุยกันแล้วก็นั่งกันแบบ social distancing ด้วยนะฮะ นี่แหละครับก็เป็นการโพสต์ของ Facebook เจ้าของร้านนะใจความก็อธิบายถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ร้านบอกว่าผมขออนุญาตโพสต์อธิบายเหตุการณ์นะครับ ผมต้องขอโทษที่เป็นต้นเหตุในเรื่องนี้ที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็ขอโทษผู้ที่รับผลกระทบจากเหตุการณ์ที่ร้านประกาศปิดตามประกาศของรัฐบาลตั้งแต่เมื่อวันที่ 18 มีนาคม 2563 แล้วพอมีประกาศให้ร้านปิดเนี่ยตัวผมแล้วก็แฟนก็คิดว่าจะหาเงินยังไงมา จ่ายค่าใช้จ่ายต่างๆก็เลยคิดว่าจะใช้สถานที่ร้านนี่แหละครับทำสลัดขายกันก็ทำแบบทั้ง Take away นะครับแล้วก็ส่งผ่านแอปพลิเคชันเพื่อที่จะพอเป็นรายได้เยียวยาตัวเองได้บ้าง
ค่ะ
จนเมื่อวันที่ 30 มีนาคมครับมีเพื่อนเนี่ยมาอุดหนุนสุดท้ายเนี่ยก็คือขอนั่งกันนั่งกินกันแล้วก็บานปลายก็เลยเริ่มตั้งวงนะครับทั้งถือมาเองแล้วก็ทั้งเหล้าที่เหลือครับไม่มีลูกค้าคนอื่นหรือว่ามีการเปิดขายแอลกอฮอล์ใดๆทั้งสิ้นด้วยความเหงาจากการกักตัวแล้วก็ความคิดถึงกันก็เลยมีแต่คนที่เรียกได้ว่าเหมือนเพื่อนกันนะฮะลีลาไม่ยอมกลับสักที
อา
ก็เลยขอออกตัวนะครับว่าทุกคนเนี่ยเว้นระยะห่างกันพอสมควรครับมีเจลล้างมือแล้วก็วัดไข้กันอย่างดีแต่ว่าใจความก็บอกว่าน้อมรับผิดในเรื่องนี้แต่เพียงผู้เดียวนะครับเพราะว่าเป็นพื้นที่รับผิดชอบของผมเองคนที่อยู่ในร้านก็คือเพื่อนผมทั้งหมดหลายคนไม่ได้ดื่มทุกคนมาซื้อสลัดจริงๆเรื่องราวมันเป็นประมาณนี้นะฮะทางนี้ก็มีรายงานเพิ่มเติมนะครับบอกว่าผลการดำเนินงานหลังพรกฉุกเฉินของอุดรธานีครับมีการจับกุมผู้ที่ฝ่าฝืนเปิดร้านอาหารเนี่ยจำหน่ายเครื่องดื่มแล้วก็แอลกอฮอล์เนี่ย3ร้านด้วยกันจับกุมผู้ลักลอบเล่นการพนันจำนวนหนึ่งที่โอ้โหเล่นการพนันกันไม่สนใจโลกใบนี้นะฮะว่าเขากำลังเผชิญกับปัญหาอะไรอยู่
คือต้องบอกว่าช่วงนี้เจ้าหน้าที่บอกเจอเยอะนะไม่ว่าจะเป็นมั่วยาเสพติดแก๊งพนันเพราะเห็นว่าตอนนี้คือทุกคนกำลังวุ่นวายอยู่กับโควิดไงก็อาศัยจังหวะนี้ในการกระทำผิดกฎหมายซึ่งมันไม่ถูกต้องแถมยังมีความเสี่ยงด้วยต่อให้คุณบอกว่าวัดไข้บางทีเขายังไม่แสดงอาการอย่างเงี้ย
ครับ ใช่ครับ
ก็อาจจะมีความเสี่ยงไปด้วยนะคะเอาล่ะมาดูกรณีวัยรุ่นที่เชียงใหม่กันหน่อยมาเป็นแก๊งเลยพาเพื่อนไปที่โรงพยาบาลเพราะว่าเพื่อนเนี่ยเจ็บข้อมือแต่ว่ามาเนี่ยมาตัวเปล่าเล่าเปลือยนะคะไม่ได้หมายความว่าไม่ใส่เสื้อผ้านะแต่หมายถึงว่าไม่ใส่หน้ากากอนามัยป้องกันเลยคือในยุคแบบนี้ใช่ทุกคนต้องใส่อะค่ะแล้วพอเจ้าหน้าที่ที่เป็นด่านตรวจเนี่ยเขาเตือนนะ
ครับ เดี๋ยวนี้ต้องใส่ ครับ อืม
ขึ้นเสียงใส่เขาแสดงกริยาไม่สุภาพก่อนกลับโชว์นิ้วกลางใส่อีก
อ้าว ทำไมทำอย่างนั้นล่ะฮะเขาก็เตือนด้วยความหวังดีเพราะว่าตอนนี้เนี่ยต้องป้องกันคือมันต้องใส่ครับคือใครไม่ใส่คือแปลก
ทำไมเป็นอย่างนั้น ใช่ ถูกนะคะนี่แหละเหตุการณ์เกิดขึ้นที่โรงพยาบาลนครพิงค์จังหวัดเชียงใหม่นะคะผู้โพสต์ Facebook หวานใจโดเรมอนได้โพสต์แล้วก็บรรยายให้ฟังบอกว่าวัยรุ่นเนี่ยไปรวมตัวหน้าโรงพยาบาลตั้งแต่เช้ามืดไม่ได้อยู่บ้านแล้วเจ้าหน้าที่ที่ทำการคัดกรองเนี่ยเขาก็เตือนไงว่าไม่สวมหน้ากากอนามัยนะปรากฏว่าขึ้นเสียงใส่เขาอีกแล้วก็เดินเข้าห้องฉุกเฉินไป
ครับ
ซึ่งโพสต์นี้นะคะหลายคนก็ไปตำหนิแล้วค่ะบอกว่าเอ้ยทำอย่างนี้ได้ยังไงเจ้าหน้าที่เขาหวังดีนะแต่พอไปสอบถามรายละเอียดข้อเท็จจริงเพิ่มเติมก็ชัดเจนมากยิ่งขึ้นผู้โพสต์เนี่ยคือเจ้าหน้าที่ประจำจุดคัดกรองของโรงพยาบาลเจ้าหน้าที่คนนี้จะมีหน้าที่วัดอุณหภูมินะคะสแกนไข้อยู่ที่หน้าทางเข้าเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นประมาณ 4:00 นของวันนี้และระหว่างปฏิบัติหน้าที่อยู่กลุ่มวัยรุ่นชายหญิง5คนเข้ามา ลงจากรถเก๋งแล้วนำเพื่อนที่บอกว่าบาดเจ็บจากการหกล้มและปวดข้อมือเนี่ย
ครับ
เดินทางมาแล้วทุกคนไม่มีใครใส่หน้ากากอนามัยนะคะ
อืม
เจ้าหน้าที่ก็เลยบอกว่างั้นเข้าไปคนเดียวพอก็คือคนป่วยเนี่ยเข้าไปที่ห้องฉุกเฉินนะคะแล้วก็เตือนบอกวัยรุ่นเนี่ยต้องใส่หน้ากากนะปรากฏกลุ่มนั้นไม่พอใจตะคอกใส่อีกต่างหากนะคะแล้วบอกว่ารู้อยู่แล้วแต่ไปเที่ยวกันมาก็เลยไม่ได้ใส่หน้ากากเนี่ยไปเที่ยวด้วย
อืม ครับ
นะคะสักครู่ค่ะมีกลุ่มวัยรุ่นนะคะใช้รถมอเตอร์ไซค์รวมประมาณ10กว่าคันมาเพิ่มอีกและแต่ละคนไม่ใส่หน้ากากเหมือนกันนะคะแล้วก็แสดงอาการไม่พอใจเจ้าหน้าที่เหมือนเดิมเจ้าหน้าที่ก็เลยแจ้งไปยังตำรวจบอกช่วยมาควบคุมสถานการณ์หน่อยกลุ่มวัยรุ่นก็ยังก้าวร้าวขึ้นนะคะคือเหมือนกับไปตามแก๊งเพื่อนมาคุณเทคไม่พอใจไง
เออ ไปพาเพื่อนมาสมทบ
ไปพามาสมทบนะคะก็มานั่งบนราวเหล็กกั้นที่เจ้าหน้าที่เขาบอกว่าอย่าไปนั่งนะตรงนั้นนั่งไม่ได้พอไปห้ามไม่พอใจอีกเดินวนไปวนมาพูดประชดจ้องหน้าแล้วก็พากันขี่มอเตอร์ไซค์กลับไปแต่ว่าก่อนกลับไปไม่ได้บ๊ายบายนะชูนิ้วกลางใส่เจ้าหน้าที่ค่ะส่วนเด็กวัยรุ่นที่ได้รับบาดเจ็บคุณหมอก็เอ็กซเรย์แล้วกระดูกไม่ได้แตกอะไรนะคะอนุญาตให้ผู้ปกครองนำตัวกลับบ้านได้แต่ที่มาโพสต์เนี่ยเพื่ออยากจะบอกว่าในสถานการณ์แบบนี้เนี่ยคือเจ้าหน้าที่เขาต้องการกำลังใจนะไม่ใช่ไปทำตัวที่ไปเพิ่มความเสี่ยงแล้วก็ยังมีพฤติกรรมที่ไม่น่ารักและไม่สร้างสรรค์ด้วยค่ะ
ครับ ครับ แสดงว่ากลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้เนี่ยไม่เข้าใจนะฮะว่าตอนนี้สังคมเขากำลังไปในทิศทางไหนกันอยู่นะครับ
ค่ะ
ไปดูกรณีที่ผบ.เรือนจำที่นครนายกติดเชื้อโควิด -19 นะครับล่าสุดทางจังหวัดนครนายกเองก็มีการสั่งให้ผู้คุมทั้ง 18 คนที่มีความใกล้ชิดกับผบ.เรือนจำท่านนี้แหละครับกักตัว 14 วันเพื่อดูอาการนะครับนายณัฐพงศ์สิริชนะผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายกครับสั่งการให้ผู้กำกับการสภ.เมืองนครนายกนำชุดปฏิบัติการพิเศษจำนวน 10 นายมาทำการเฝ้าระวังพื้นที่โดยรอบเรือนจำครับแล้วก็ให้เจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรสภ.เมืองนครนายกนะครับทำการปิดถนนบริเวณหน้าเรือนจำจังหวัดนครนายกเพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยหลังจากที่นายแพทย์บุญมีวิบูลย์จักรผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัดนครนายกติดเชื้อโควิด -19 นะครับขณะที่มีการเชิญผู้คุมทั้ง 18 คนที่มีความใกล้ชิดกับผบ.เรือนจำไปทำการกักตัวที่ศูนย์ฝึกอบรมสุดาเดือนเพ็ญแล้วก็ที่พักของมูลนิธิชัยพัฒนาจังหวัดนครนายกเป็นเวลา 14 วันเพื่อทำการสอบสวนโรคนะครับเพื่อที่จะทราบไทม์ไลน์ของทางด้านผบ.เรือนจำทั้งนี้ครับหลังจากที่มีการสอบสวนโรคผู้คุมแล้วก็ได้ไทม์ไลน์ที่แน่ชัดแล้วนะครับก็จะทำการตรวจสอบกับผู้ต้องขังเวรด้วยนะครับที่ มีความใกล้ชิดกับผู้คุมทั้ง 18 คนตามลำดับต่อไปด้วย เบื้องต้นก็มีการดำเนินการทำความสะอาดเรือนจำนะครับด้วยวิธีการเช็ดภายในเรือนจำเนื่องจากเป็นวิธีที่ดีกว่าการฉีดพ่นทั่วไปนะครับ
ใช่ค่ะขณะที่พันตำรวจเอกนรัตน์ เศวตนันท์อธิบดีกรมราชทัณฑ์บอกว่าคุณหมอที่ล้มป่วยเนี่ยป่วยด้วยโรคปอดอักเสบนะคะรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลในจังหวัดนครนายกพอรับทราบว่าตัวเองติดเชื้อโควิด -19 เนี่ยก็ย้ายไปรักษาในกรุงเทพมหานครทางเรือนจำจังหวัดนครนายกปัจจุบันเนี่ยมีผู้ต้องขัง 988 คนนะคะและเจ้าหน้าที่จำนวน 49 คนโดยคุณหมอบุญมีเนี่ยได้ลาพักผ่อนประจำปีแล้วก็ท่านไม่ได้เข้าเรือนจำตั้งแต่วันที่ 27 มีนาคมเป็นต้นมาแล้วคือหมายความว่าไม่ได้เข้าเรือนจำตั้งแต่ก่อนจะรู้ว่าป่วยอีกอะค่ะ
อย่างไรก็ตามนะครับทางกรมราชทัณฑ์ก็ได้มอบหมายให้นายแพทย์วีรกิจหานปริพันธ์นะครับรองอธิบดีกรมราชทัณฑ์ก็ลงพื้นที่ประสานงานกับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนครนายกแล้วก็สำนักงานควบคุมโรคเขต 4 เพื่อซักประวัติผู้ป่วยนะครับเข้าตรวจคัดกรองแล้วก็เก็บตัวอย่าง จากเจ้าหน้าที่แล้วก็ผู้ต้องขังโดยด่วนเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับในขณะนี้สรุปนะฮะว่ามีผู้ต้องขังที่ติดเชื้อภายในเรือนจำทัณฑสถานทั่วประเทศเพียง2รายแล้วก็เจ้าหน้าที่รายนี้ก็คือผบ.ท่านนี้อีก1รายซึ่งก็ได้ย้ายออกไปพักรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลภายนอกแล้วทั้งหมดนะครับ
เรื่องของเรือนจำนี่ต้องระวังนะเพราะว่าเป็นพื้นที่ปิดถ้ามีใครสักคนนึงเนี่ยติดเนี่ยคราวนี้ยุ่งเลยนะคะ
ใช่ครับ
เรามาดูกรณีที่น่าชื่นชมเป็นเรื่องน่ารักน่ารักและกันมาให้คลายเครียดกันหน่อยนะคะเป็นสำเนียงโคราชของตำรวจจากสภ.โชคชัยท่านหนึ่งนะคะก็ประกาศเสียงตามสายเป็นการรณรงค์บอกชาวบ้านบอกเนี่ยต้องให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่นะเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดเดี๋ยวไปชมลีลากันหน่อยนะคะว่าสำเนียงโคราชเนี่ยเป็นอย่างไรค่ะ
ครับ
พ่อแม่พี่น้องห่วงใยพ่อแม่พี่น้องเรื่องของโรคระบาดตอนนี้นะครับห่วงใยเองคนโคราชโดยกันเนาะคนโคราชโดยกันนะครับก็อยากจะมาบอกมาเตือนกันนะครับให้ฟังส่วนราชการขอความร่วมมือพี่น้องเองเนาะพี่น้องเองเนาะช่วยกันนะครับไม่ช่วยกันพี่น้องร้องแท้ร้องแท้นะครับเพราะนั่นโควิดมันระบาดตอนนี้นะครับระวังลูกหลานของเองนะครับระวังพี่น้องของเองนะครับละกินนะครับละกินสังสรรค์กันเนาะกินข้าวกินน้ำร่วมกันก็ใช้ช้อนกลาง
ละกินละสร้างสรรค์
ร่องแท้ร่องแท้
เพี้ยนไปไหม
ห่วงใยพ่อแม่พี่
นี่
ก็คือแบบว่าละก็คือไม่อะเนาะ
น้อง ห่วงใยพ่อแม่พี่น้อง
ครับ
อย่าไปสังสรรค์กันตอนนี้อย่าไปกินร่วมกันตอนนี้นะคะ
เรื่อง ของโรคระบาดตอนนี้ นะครับห่วงใยเองคนโคราชด้วยกันเนาะ
นี่ก็เป็นลีลาการประชาสัมพันธ์ของร้อยตำรวจเอกยงยุทธสมานจิตนะคะท่านเป็นรองสารวัตรงานมวลชนสัมพันธ์จากสภ.
คนโคราชด้วยกัน นะครับก็อยากจะมาบอกมาเตือนกัน นะครับให้ฟังส่วนราชการขอความร่วมมือ
โชคชัยโคราช ประกาศเสียงตามสายค่ะเพื่อขอความร่วมมือจากชาวชุมชนบ้านท่าอ่างกว่า 60 หลังคาเรือน
พี่น้องเองเนาะ พี่น้องเองเนาะช่วยกันนะครับไม่ช่วยกันพี่น้องร้องแท้
ซึ่งมีอยู่ประมาณ
ร้องแท้
200 กว่าคนนะคะอยากจะให้กักตัวอยู่ในบ้าน 14 วัน
นะครับเพราะนั่นโควิดมันระบาดตอนนี้นะครับ ระวัง
แล้วถ้าไม่เชื่อฟังเนี่ยคงจะได้ร้องแท้ร้องแท้ก็คือคงจะต้องมาเกิดเรื่องขึ้นแน่เลยนะคะต้องมาร้องเลยแหละ
ลูกหลานของเองนะครับ ห่วงใยพ่อแม่พี่น้อง ห่วงใยพ่อแม่พี่น้องเรื่อง ของโรคระบาดตอนนี้
ครับ
ก็ขอให้ช่วยกันและอดทนอีกนิดหยุดแพร่เชื้อเพื่อชาติสร้างกระแส
นะครับห่วงใยเองคนโคราชด้วยกันเนาะ คนโคราชด้วยกัน
หมายถึงว่าให้ร่วมกันหยุดเชื้อเพื่อชาตินะคะ
นะครับก็อยากจะมาบอกมาเตือนกัน นะครับให้ความส่วนราชการเขาขอความร่วมมือ
ซึ่งคลิปนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าสร้างกระแสชื่นชมทีเดียวนะคะ
พี่น้องเองนะ
รวมไปถึงมีลีลาที่น่ารักกันนะคะ
พี่น้องเองเนาะช่วยกัน
ครับ
ที่บ้านท่าอ่างเนี่ยจริงๆถูกสั่งปิดหมู่บ้านห้ามคนเข้าออก
นะครับไม่ช่วยกันพี่น้องร้องแท้ ร้องแท้
14 วันเพราะว่าก่อนหน้านี้ไปพบว่ามีผู้ติดเชื้ออยู่ในบ้านหลังเดียวกัน
นะครับ
4 รายเป็นผู้หญิงทั้งหมดเลยนะคะคุณแม่วัย 66 ปีลูกสาวมีวัย 23 ปีและ 25 ปีและยังมีหลานสาวอายุ 1 ขวบด้วยเคยไปสัมผัสคลุกคลีในงานบวชของคนในหมู่บ้านเพราะฉะนั้นก็เลยต้องสั่งปิดหมู่บ้านแล้วค่ะเพื่อจะป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อ ขณะเดียวกันนะคะเจ้าหน้าที่สาธารณสุขเนี่ยก็ระดมพ่นยาฆ่าเชื้อทั่วหมู่บ้านรวมทั้งบ้านหลังที่พบผู้ติดเชื้อและหลังอื่นๆด้วยแล้วก็ยังตั้งด่านปิดทางเข้าออกหมู่บ้านรอบทิศทางห้ามบุคคลเข้าออกโดยมีตำรวจทหารฝ่ายปกครองเข้าเวรตลอด 24 ชั่วโมงนะคะซึ่งที่ผ่านมาก็ต้องบอกว่าชื่นชมนะมีหลายคนใจดีนะคะนำเครื่องอุปโภคบริโภคมาบริจาคจำนวนมากเพื่อแสดงน้ำใจว่ากักตัวเนี่ยไม่เป็นไรนะไม่ต้องห่วงเพราะว่ามันมีคนที่จะคอยดูแลและส่งน้ำใจเข้าไปในพื้นที่ค่ะ
ครับ นี่แหละครับพูดถึงน้ำใจนะฮะไปดูอีกหลายพื้นที่ครับตอนนี้ทั่วประเทศเลยหลายหน่วยงานหลายชุมชนเองนะครับอะไรที่ช่วยกันได้ก็พยายามช่วยกันอยู่ไปดูกันนะฮะอย่างที่นครพนมครับก็มีหน่วยงานของภาครัฐเอกชนตลอดจนประชาชนนะครับผู้ใจบุญก็หลั่งไหลนำสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคข้าวสารอาหารแห้งน้ำดื่มเนี่ยมามอบให้กับการช่วยเหลือชาวบ้านนะครับรวม2หมู่บ้านก็คือบ้านท่าดอกแก้วหมู่ที่5แล้วก็หมู่ที่6ตำบลท่าจำปาอำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนมรวมกว่า400หลังคาเรือนครับมีประชากรประมาณ 1,800 คนซึ่งเป็นหมู่บ้านที่มีการตรวจพบผู้ติดเชื้อโควิด -19 นะครับเป็นหญิงอายุ 63 ปี นายสยามสิริมงคลผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมนะครับได้ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทีมควบคุมเฝ้าระวังปิดทางเข้าออกหมู่บ้านนะครับเป็นเวลา 14 วันเพื่อเป็นการควบคุมคัดกรองซึ่งยังมีกลุ่มเสี่ยงในหมู่บ้านอีกประมาณ 30 คนที่ต้องคัดกรองเฝ้าดูอาการรวมถึงปิดกั้นเข้าออกทุกรายนะครับเพื่อควบคุมจนกว่าจะพ้นกำหนด 14 วันซึ่งทางเจ้าหน้าที่ก็มีการระดมทีมเข้าคัดกรองนะครับพ่นยาฆ่าเชื้อแบบวันต่อวันล่าสุดยังไม่พบผู้ป่วยที่มีอาการผิดปกติและก็ไม่มีผู้ป่วยเพิ่มทั้งนี้ครับชาวบ้านเองก็ยังต้องการรับความช่วยเหลือด้านความเป็นอยู่อยู่นะครับเนื่องจากไม่สามารถออกไปทำงานหรือว่าประกอบอาชีพนอกหมู่บ้านได้ส่วนหนึ่งก็ต้องรอรับความช่วยเหลือจากภาครัฐเอกชนซึ่งตลอด 5 วันที่ผ่านมาก็ได้มีหน่วยงานภาครัฐและก็เอกชนเนี่ยผู้ใจบุญทั้งหลายเนี่ยเดินทางนำสิ่งของมาแจกจ่ายช่วยเหลือไม่ให้ขาดสายนะครับซึ่งทางเจ้าหน้าที่ก็มีการเข้มงวดห้ามเข้าออกเด็ดขาดและก็ห้ามบุคคลภายนอกเข้าไปในพื้นที่นอกจากผู้ปฏิบัติงานครับ
ก็ขอบคุณด้วยนะคะพอเป็นน้ำใจที่แสดงกันมาแบบนี้เป็นการบอกว่าไม่มีใครทิ้งกันและเราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะคะตอนนี้เนี่ยงดการแออัดสัมผัสใกล้ชิดเพราะฉะนั้นธนาคารพาณิชย์ทุกแห่งทั่วประเทศขอความร่วมมือเลยนะคะใครอยากจะเปิดบัญชีใครอยากจะพ่วงบัญชีเข้ากับพร้อมเพย์เนี่ยอย่าเพิ่งมาจนถึง6เมษายนนะคะแล้วเขาก็มีช่องทางแนะนำเพิ่มเติมก็คือให้ไปทำออนไลน์แทนสมาคมธนาคารไทยและสมาคมธนาคารนานาชาติแจ้งว่าจากปัญหาการแพร่ระบาดของไวรัสและการดำเนินการป้องกันการแพร่ระบาดสอดคล้องกับมาตรการของศูนย์อำนวยการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินที่ขอความร่วมมืองดกิจกรรมที่จะเป็นการเดินทางการเคลื่อนย้ายประชาชนมาอยู่รวมกันเนี่ยสองสมาคมก็เลยมีมติให้ธนาคารพาณิชย์ทุกแห่งขยายระยะเวลางดเว้นการให้บริการเปิดบัญชีใหม่และบริการผูกพร้อมเพย์ที่สาขาออกไปก่อนจนถึงวันที่6เมษายนนี้นะคะแล้วเดี๋ยว7เมษายนเนี่ยจะกลับมาเปิดให้บริการตามปกติ สำหรับข้อแนะนำก็คือใครรีบบอกโอ้ยเดี๋ยวต้องรอรับ 5,000 เนี่ยเขาจะโอนมาพร้อมเพย์ยังไม่ได้พ่วงเลยเนี่ยนะคะสามารถไปเปิดบัญชีและผูกพร้อมเพย์ได้ผ่านช่องทางอิเล็กทรอนิกส์และออนไลน์ของธนาคารต่างๆซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็ยังคงให้บริการได้ตามปกตินะคะอย่างเช่นเครื่องบริการถอนเงินฝากเงินอัตโนมัติการทำ
ครับ
mobile banking และ internet banking เป็นต้นค่ะ